สวัสดีค่ะ พบกันอีกคลิปนะคะกับช่อง Panita ป้าอ้อน Aonna Norway นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เรามาต่อกันอีกคลิปนะคะ จากการที่ป้าอ้อนพาเที่ยว เกาะดอกไม้นะคะ ที่เป็นทั้งเกาะเลยนะคะ เขาปลูกดอกไม้ปลูกพันไม้ต่างๆ หลายชนิดเลยนะคะ ทั้งดอกไม้ฤดูร้อนดอกไม้เมืองหนาวนะคะ มาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะป้าอ้อนมาทานอาหารก่อนนะคะ อาหารนี้รวมจากในราคาที่เราซื้อตั๋วนะคะ เครื่องดื่มต่างหากนะคะ เดี๋ยวป้าอ้อนพาทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปชมต่อนะคะ ทานซุปปลาก่อนค่ะ แล้วก็ดินเนอร์จานโปรดนี้กันนะคะ คือปลานะคะ จำชื่อไม่ได้เนาะ ปลาอะไรก็ไม่รู้ตัวใหญ่กว่าคนนะคะ ตัวสูงกว่าคนนะคะ ติดตามด้วยของหวานเป็นไอศครีมค่ะ แล้วเราก็ไปชมภาพต่อกับป้าอ้อนเลยนะคะ ชมดอกไม้สวยๆงามๆกับป้าอ้อนค่ะ ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วไว้พบกันคลิปที่สามนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ